พี่ชื่อ
ส้มแป้นเหล่าอิน
เราอินนะคะ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
32หมู่7
ตำบล
โบคะ
อำเภอ
โบคะ
จังหวัด
นครสวรรค์
พี่เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่งโรจน์นาโนของเรานะคะ อันนี้พี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
3
3 ครั้งใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะ
ข้าวหอมปทุม
ข้าวหอมปทุมนะคะ ถือว่าผ่านนะพี่เนาะ คิดว่า ได้ น่าจะได้เกินนานะพี่เนาะ ยังไม่รู้
<laughs>
<laughs> ยังไม่รู้แต่ว่าหนูดูคร่าวๆแล้วก็สวยมากนะพี่ ปกติหอมปทุมนี้มันได้ไร่ละเกียนไหม
แต่เคยทำมันได้นะ
แล้วมันสวยแบบนี้ไหมพี่
เมื่อก่อนนี่มันหวานอ่ะ มันไม่รวงไม่ใหญ่ถึงขนาดนี้
แต่หนูว่าอันนี้น่าจะเกินนา ตากล้องซูมเลยค่ะ
บอกสิของคุณน้อยเขาใช้ดีจริงๆ ไม่ได้โม้นะจ๊ะ
โอเค ซูมซูม ฝั่งนู้นก็สวยนะคะ ฝั่งนู้นก็สวย อันฝั่งนู้นก็ใช้
ใช้หมดแหละข้าวดำอ่ะ
ตรงนู้นอะตรงใกล้ๆหมากัดอะนก
หมาไม่หมานอนอยู่
หน้ารถนุ่นหลวงพนันกว่าอีกนะหน้ารถ
เออนกฝั่งนู้นสวยกว่า เดินมาเดินมา
หลวงมันห้อย
เดินมาเดินมา
น่ะ
เสร็จไหมเนี่ย
ตรงเสาไฟน่ะ
เออ
ฮะ
นี่ขนาดในร่มนะคะ ในร่มก็ยังสวย
เสร็จแล้วก็ลงในทุ่ง จะใช้จะรี่หน่อย
รวงใหญ่มาก
นู่นน่ะอีตรงที่หมากัดนอนอยู่อะ
สนับสนุนจังเลยกองหนุนก็ หมากัดหมากัดเนี่ย จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม อันนี้ข้าวที่อยู่ในร่มนะคะ ได้เต็มค่ะ ไม่มีรีบไม่มีฝ่อ
อีกครึ่งเดือนนะมาดูใหม่ อีกครึ่งเดือนนะมาถ่ายใหม่
โอเคค่ะพี่ เดี๋ยว
จะถ่ายตอนไหนตอนเกี่ยวหรือจะถ่ายตอนเหลือง
ถ้าตอนเกี่ยวหนูมาทันหนูจะมา
ฮะ